มืดจังเลยจ้าเห็นไหม สวัสดีจ้าทุกคน มาหอดไอ้โรงแรมเลยพี่น้อง กว่าสิได้ผ่านด่านมาแต่ละด่าน อันจิตว่าฮอดสิบโมงพี่น้องบ่ทันได้นอนอยู่ จักว่าเซ็นเอกสารอิหยังต่ออิหยังแหน่มาฮอดโรงแรมข้อยก็เข้าอัน อันอัน อันที่เขาให้เฮ็ดนั่น คิว อาร์ code อิหยังน่ะเฮ็ดก็บ่เป็นพี่น้อง ว้าบ่ทันได้นอนอยู่ ข้อยเฮ็ดบ่เป็นมากินอาหารเช้าก่อน อันของโรงแรมจ้ะ ผัดซีอิ๊วจ้ะพี่น้อง <laughs> ผัดซีอิ๊วแล้วก็มีอันผลไม้อ้อเจาะแค่นี้เลยจ้าแล้วก็น้ำส้มจ้ะ อืม มามาพี่น้องมากินก่อนเมื่อย กินแล้วจังนอน นอนแล้วจังเว้าสนทนากันเนาะจ้ะเนาะ อืม ไปไสบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ นั่งเว้าก่อนจ้ะพี่น้อง มาจ้ามากินนำกันจ้ะพี่น้องเอ้ย สุผู้สุคนเด้อจ้า ใส่มะน้ำตาลก่อน ข้อยก็ซัดอันสั่งผัดอันซีอิ๊วแล้วข้อย อืม ข้อยอยากกินนะ อยู่พุ่นก็กินเส้นมานี่ก็ยังกินเส้นอยู่ โอ้ เงือดหลาย อยู่สุขุมวิทซอยสองจ้ะพี่น้อง นอนกันจักตื่นจังสิดาวน์โหลดใหม่ อืม เพิ่นบอกว่าให้พยายามเฮ็ดนะ เขาบ่ขึ้นมาเดะ ให้คุยกันทางโทรศัพท์อย่างเดียวจ้ะ อืม แซ่บบ่น้อเมื่อยๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ผัดซีอิ๊ว อืม นมกล่องหนึ่ง ตื่นเจ้าของมาฮอดเมืองไทย จังฮู้ว่าเจ้าของใหญ่พี่น้องอ้วนอึ้งลึงอยู่ มันหิวก็แซ่บแม่นล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย น้ำส้มเขาก็ห่อมาจั่งซี้จ้ะพี่น้อง อืม เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วก็ทิ่มให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง กว่าสิขึ้นโรงแรมได้ก็ต้องเช็กอุณหภูมิ เช็กแล้วก็ต้องเปลี่ยนเกิบพี่น้อง อืม หิ้วมาบัดนี้ก็มีคนมาส่งหน้าห้องห้ามให้คนอื่นเข้าห้องจ้ะ อืม หิวยังมาให้เรียบร้อย ตรวจอุณหภูมิตรวจเขียนนั่นเขียนนี่ซักประวัติจ้ะ คือจังคนป่วยนี่ล่ะ <laughs> มาช่วงนี้จังมันบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ได้ไม่เคยบ่เคยอยู่โรงแรมคนเดียวจักเทื่อพี่น้อง อืมมันก็เฮ็ดบ่เป็นจะเปิดอีหยังจังใดจังซี่บัดนี้ พอดีมาพ้อหมู่นำกันลงเครื่องนั่นล่ะไอ้หมู่อัน อันก็คือกันกับข้อยล่ะเลาก็บ่ค่อยรู้คือกัน <laughs> ข้อยเลยว่าว้ายพี่บ้ากับพี่บ้ามาพ้อกันบ่รู้นำกัน อันลงเน็ตให้เขียนจั่งใดก็เขียนบ่เป็นคือกันว้ายตายอยู่ห้องติดกันอีกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันเขาบ่ให้ออกไปไส เว้าในโทรศัพท์เอาจ้ะ โอ้ยจะแม่น เฮ็ดจั่งใดบัดนี้กินก่อนพี่น้องจั่งสิไปนั่งคุมดาวน์โหลด จั่งสิโทรถามคนเขารู้หั้นนะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใด อันพยาบาลนั่นเขาส่งมาให้อยู่พี่น้องส่งมาให้อันว่าให้เข้าหม้องหั้นหม้องนี้เด้ออิหยังซี้แหมแต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็น อันเรื่องโทรศัพท์นั่นข้อยบ่รู้อยู่แล้วจ้ะพี่น้องอืมข้อยเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่เป็นดอกบอกข้อยจั่งใดก็บ่เป็น ส่วนมากเด็กน้อยหรือคนนั่นเขาเฮ็ดให้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกินกันพี่น้องส่ำนี้เนาะเดี๋ยวเว้าให้จั่งถ่ายให้เบิ่งอันมื้อใหม่มื้อนี้เมื่อย เออมาบอกว่าแค่ฮอดแล้วนะฮอดโรงแรมแล้วจ้า <laughs> อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้าเด้อผู้ใดกดแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยจ้าเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ